มื้อนี้สิมา เช็คเครื่องเรือ เช็คเครื่องเรือแล้วก็จะเอาเรือลงน้ำ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันครับว่าเดี๋ยว เช็คเครื่องติดเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาลงทะเล อ้าวเฮ้ยลืมไปแล้วเนี่ย ไปซื้อน้ำมันใครๆก็ไอ้น็อตได้ ซื้อน้ำมันให้งานที2 แกลลอนเอามา2 แกลลอน เดี๋ยวจะเอาลงแล้วพี่เพนเอารถ10 ล้อมาละ เดี๋ยวให้น็อตนะ
เอาลงแล้วเหรอ เอาลงแล้วเหรอ
จะลงแล้วจะลงลองเครื่องแล้วจะลองวิ่งแล้ว
เฮ้ยแล้วพี่นันอยู่เนี่ยนะมันจะลงด้วย
นะ
แล้วพี่นันมันจะลงด้วย
จะลงด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังทำอะไรอยู่คะคุณชนาน
ตอนนี้ เช็คเครื่องดูทุกอย่างเช็คหัวเทียนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องล้างคาบู
อือหือ
เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องลอง พอลองเสร็จแล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวจะลองเอาไปวิ่งดูน็อตสตาร์ทดูสิสตาร์ทแล้วก็ปล่อยนะ
เราจะไปลองกันวันนี้เหรอคะวันนี้เหรอคะ
วันนี้เลยเดี๋ยวเอารถเตรียมพร้อมแล้วรถเตรียมยกลงแล้วน็อตสตาร์ทดิสตาร์ทแล้วปล่อยเลยนะ
อื ม
โอเค เนี่ยเช็คเรียบร้อยแล้วเครื่องติดเรียบร้อย เดี๋ยวไปลงกัน โอเคดับเครื่องโก้ดับเครื่องเลย ลองเบียดขึ้นไปดูดิ ลงกันดูแบบนี้
เรือมันเอียงป่ะน่ะ
เอียงแล้วนั่งคนขับนั่งข้าง เราลองเครื่องนะครับลองเครื่อง เช็คเครื่องใหม่ล้างคาบูใหม่ เดี๋ยวลองวิ่งดูตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ สายคันเร่งก็ค้างนิดนึงเดี๋ยวไปแก้ ชมบรรยากาศของปากทาง เดี๋ยวเราเอาไปล่องเล็กก่อนเราจะไม่ต้องไปล่องใหญ่ น้ำมันเชี่ยวอยู่ นะ เอาเข้ามาฝั่งนี้น้ำ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอ้เนี้ยพวงมาลัยสายพวงมาลัยใหม่ เส้นละเกือบหมื่นนะ
เปลี่ยนนี่เถอะเพื่อความปลอดภัย ขับไปดับดับดับ
ไม่เป็นไรหรอก
ขยับไม่ได้
เมื่อกี้มันเนี่ยเดี๋ยวโรงงานต้องไปแก้ ไปค้างกันแล้ววิ่งต้องเปลี่ยนใหม่ ห้องจับทีบ
กัปตันเรือ กัปตันเรือ ไม่รัดอย่างนั้นนะ
เสร็จภารกิจทดลองเครื่องไม่มีปัญหา ก็จะมีนิดๆหน่อยๆเครื่องมันค้าง เดี๋ยวเปลี่ยนสปริงใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสายคันเร่ง แล้วก็เปลี่ยนสายพวงมาลัยก็จบสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ